สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะพี่ สวัสดียามเย็นค่ะ มื้อที่สองของวันเปิดฤดูกาลหมอลำเพชรลำเพลินพี่น้อง มาดูบรรยากาศเด้อแม่สูสิไทยเบิงบรรยากาศปลอดโปร่ง <laughs> บ่มีฝนพี่น้องฝนบ่ตกแล้วมาเด้อฝนไม่ตกแล้วอ่าพี่น้องกำลังมาเด้อพี่น้องสว่างไสววันนี้ปลอดฝนถ่ายบรรยากาศรอบๆให้เบิ่งเด้อค่ะเอาสวัสดีคุณแม่วันนี้โอ้ เอฟ ซี มาจากไสน้อจ้ะ
มาจากไกลๆกันนี่แหละจ้า
ใกล้ๆกันโอ้
บ้านวังยาวค่ะบ้านวังยาว
บ้านวังยาวขอบคุณหลายๆเด้อ
ค่ะ
แฟนคลับ เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลินพี่น้อง
กับน้องคำล่าเพชรลำเพลินทุกคน
น้องคำล่าเพชรลำเพลินพี่น้องเอาขาดบ่ได้ต้องมา
ตามน้องทุกคนในวงเลยค่ะ
โอ้ติดตามทุกคนนะแม่เด้อขอบคุณหลายๆเลยค่ะขอบคุณหลายๆเลยเอาขอให้มีความสุขในการรับฟังหมอลำด้วยแม่
เมื่อคืนก็ได้คุยเมื่อคืนก็ได้เซลฟี่ด้วยกันแล้วกับน้องคำล่า
จ้าค่ะค่ะดีใจดีใจดีใจแม่เดี๋ยวน้องคำลากันสิมาเดี๋ยวหนูสิทายเบิ่งเนี่ยให้พี่น้องสวัสดีค่ะคุณพ่อเป็นยังไงเนาะมาแล้วมีความสุขบ่
ครับ มีความสุข
เมื่อวานมาบ่พ่อ
วันเออเพิ่งมาเมื่อเมื่อตอนสิบสองโมงนี่แหละ
เพิ่งมามื้อนี้แม่นบ่ค่ะเมื่อวานไม่ได้มา
ครับโทร แฟนเพจแฟนคลับ
โอ
ก็โทรมาเอาเพลงมาเสนอเขาด้วย
้ โอ้ดีใจดีใจ
เขาเขาให้มา
ค่ะเอามาแล้วก็เดี๋ยวคอยมื้อนี้สนุกจวดพี่น้องจวดอ้าวอ้าวมาเด้อบรรยากาศกำลังม่วนพี่น้องอ้าวมา เอฟ ซี กำลังเริ่มเข้ามาพี่น้องสวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี เอาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งมาจากไสเนาะพี่น้องมาจากไสค่ะ
จ้า
บ้านแพงโอ้พี่น้องบ้านแพงใกล้ๆกันพี่น้อง
ขอสิขอแม่ธรณีบ่ให้ฝนตก
สาธุโอ้พี่น้องบอก เอฟ ซี บอกขอพระแม่ธรณีบ่ให้ฝนตกสาธุสาธุเนาะโอ้ยฝนเศร้าตกแน่ค่ะดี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 ใจดีใจเด้อพี่น้องค่ะเอาขอให้มีความสุขในการฟังหมอลำมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อเห็นบ่เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วพี่น้อง
มาหลายจ้ะ
บรรยากาศมื้อนี้ปลอดโปร่งฝนมาตกเนาะแม่เนาะหวัดดีค่ะโอ้ยฝนมาตกแม่นค่ะเอาพี่น้องมาอีกแล้วมาอีกแล้วหมอลำหมอลำหมูดีใจดีใจมาโลดพี่น้อง
จ้า
มีโอกาสได้ฟังเนี่ยโชคดีแล้วนะแม่ละค่ะมาเลยร้อยเดียวคุ้มค่ากับการฟังหมอลำไปหาใส่บ่ได้พี่น้องดีใจนะพี่น้องบ้านแพงเด้ออืมนี่พี่น้องทายทายทายบรรยากาศรอบๆให้พี่น้องเบิ่งเด้อช่วงนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่มพี่น้องเวลาประมาณหนึ่งทุ่มอืม นี่เวทีพี่น้องเพิ่นตั้งเวทีเอนักดนตรีกำลังเอทดสอบอยู่พี่น้องเด้อเอาไปบอกมาเวทียิ่งใหญ่อลังการ สวยงามมากพี่น้อง วันนี้ของจริงเลยพี่น้องเนาะของจริงได้มื้อนี้ฝนบ่ตกเด้อค่ะ มาเด้อพี่น้องเด้ออยู่ทางใดก็ฟ้าวมาเด้อมาซอยกันพี่น้อง มาดูบรรยากาศพี่น้องบรรยากาศสวยๆงามๆอากาศปลอดโปร่งเด้อพี่น้องเด้อมามาให้กำลังใจเพชรลำเพลินเนี่ยเด้อพี่น้องอยู่ไสก็มาเด้อพี่น้องเด้ออ่ะป้าหน่อยเริ่มขายบัตรเมื่อไหร่นี่พี่ป้าหน่อยกำลังสิไปขายบัตรเด้อพี่น้องเด้อนี่แหละเอาอืมคนกำลังสิเริ่มมาแล้วแม่ค้าก็มีเหมือนเดิมร้านค้าร้านขายก็มีคือเก่าพี่น้อง อืมพาพี่น้องไปเบิ่งเด้อพี่น้องมาเอาเตรียมความพร้อมน้องกำลังแต่งตัวพี่น้องน้องๆกำลังแต่งตัวเด้อพี่น้องไปขายบัตรแล้วขอให้โชคดีสามพันคนเด้อมื้อนี้เอิ้นพี่น้องมาเอิ้นมาเตรียมความพร้อมพี่น้องโอ้ยสาธุสาธุฝนบ่ตกแล้วมื้อนี้ปลอดโปร่งปลอดโปร่งพี่น้องเด้อเครื่องอลังการงานสร้างเลยพี่น้องเด้อปลอดฝนแล้วบ่มีฝนแล้วมื้อนี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะลุงตู่โอ้ยเบิ่งในใบสีงามๆพี่น้องโอ้ยไทยพี่น้องเบิ่งเด้อเบื้องหลังพี่น้องหลังเวทีจะมีบายสีงามๆพี่น้องให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> เอาแม่แม่แม่พรสวัสดีค่ะอัดคลิปแม่พรถ่ายคลิปเดี๋ยวเอิ้นเอิ้นเอิ้นเอพี่น้องมาอยู่อ้าวนึกว่าแม่พรเดี๋ยวเดี๋ยวคล้ายๆกันไม่ใช่แม่พรอยู่พี่ <laughs> สวัสดีค่ะแม่มาละหมอตวงหมอตวงกำลังอัดคลิปให้พี่น้องมาเบิ่งแน่นี่บอกว่าปลอดโปร่ง
พี่น้องมาเด้อพี่น้องเด้อท้องฟ้าปลอดโปร่งค่ะ
เห็น ฝนบ่ตกพี่น้องเอาจากสามพันคนเด้อมื้อนี้มื้อวานถ้าบ่ตกนี่มันห้าพันนะพี่น้องคนกำลังสิเข้ามามื้อวานแม่หนูไปเบิ่งทั้งหน้าวัยรุ่นหลั่งไหลมาตอนดึก มื้อนี้ละเบิ่งแล้วนี่มั่นใจแล้วเนาะ
ค่ะ
เมื่อกี้ เอฟ ซี อันนี้ให้นะ เอฟ ซี พี่ เอฟ ซี บ้านแพงพี่น้องบ้านแพงเพิ่นบนให้เพิ่นบนกันเป็นท้ายที่เพิ่นอยู่มังหันเพิ่นบนให้เพิ่นเอาน้ำเทเพิ่นว่าบ่ตกบ่ตกโอ้ให้กำลังใจแม่พรเอาเอาสู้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 อืมเมื่อกี้หมอหมอตวงเนาะสวัสดีค่ะหมอตวงหมอตวงนี่เพิ่นมาโอ้ให้กำลังใจกันนะพี่น้องเป็นไงบ้างหมอตวงเมื่อวานนี่มาบ่ค่ะ
จ้า ค่ะ มื้อวานมาบ่ได้จัดงานเกษียณตัวเองค่ะ
โอ้จัดงานเกษียณตัวเองยินดีด้วยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ที่จะได้พักผ่อนโอ้ยหมอตวงยินดีด้วย
ค่ะ อยู่สวนค่ะ
มื้อนี้ก็เต็มที่เด้มื้อนี้มื้อเต็มที่เด้มื้อนี้
มื้อนี้มาช่วยน้อง เพราะว่าปู่มาเข้าฝันบอกว่าให้มาช่วยน้องค่ะ
จ้า
ให้มาจุดธูปเพราะว่ามื้อบวงสรวงเวทีบ่ได้มานำเพิ่น
โอ้ดีใจด้วยนะขอบคุณแม่เด้อ
ปู่ก็เลยเข้าฝันตอนตีสี่บอกว่าให้มาช่วยน้องค่ะ
ตายขอบคุณแม่ตวงนะคะ
ค่ะ
สาธุบ่ตกแน่นอนมื้อนี้
ค่ะ ให้มาจุดธูปไอ้เทิงไอ้แม่ธรณีหม้องที่เราแสดงกับ อ่า ตรงไอ้แม่ย่านางเจ้าที่เจ้าทางของเวที
โอ
ค่ะ เพราะมื้อนั้น้บ่ได้มาเฮ็ดพิธีนำเพิ่นค่ะ
ย โอ้ดีใจดีใจ
ก็เลยได้มามื้อนี้ค่ะ
ดีใจมากเลยหมอตวงมาซอย
ค่ะ ค่ะ
โอ้ยหลวงปู่ไปเข้าฝัน
ค่ะ
ตอนตีสี่พี่น้อง
ค่ะเพิ่นเพิ่นบอกว่า
พี่น้องฟังเบิ่งเด้อ
เอ่อ สามก้อนเสาก็คือมื้อนั้นมีแม่พร มีแม่ตวง แม่เจ้ยเนาะค่ะ ที่ไปไหว้ปู่เพราะว่ามอบเป็นลูกหลานเพิ่นค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
บัดนี้แม่ตวงบ่มา มันเลยขาดก้อนอีกก้อนหนึ่ง ปู่ก็เลยบอกว่าให้มาส่งไอ้กอดกัน ก็คือเอาดวงมาเสริมกันมันค่อยสิผ่านอุปสรรค
สาธุแม่ แม่ตวงสุดยอดเลยเด้อค่ะค่ะ
เดี๋ยวนี้จะเป็นไอ้อุปสรรคครั้งสุดท้ายแล้วเด้อค่ะต่อไปเพชรลำเพลินมีแต่สิดังไปหน้า
ค่ะ ค่ะค่ะ โอ้ยสาธุ
สิเป็น น้ำตาหยดสุดท้ายของความลำบาก ต่อไปสิเป็นน้ำตาแห่งความปิติ แล้วก็เงินทองไหลมาเข้ามา เจ้าภาพเจ้าการก็สิหลั่งมาเรื่อยๆเด้อค่ะ
วันดีแม่โอ้ย
แม่นค่ะ
เอาแม่แม่ตวงพูดถูกนะ
ค่ะ มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้น
มีเขาแล้วมีเขาแล้ว
เห็นบ่ค่ะจากตอนแรกมานี่
แม่แม่นค่ะปลอดโปร่งพี่น้อง
ตอนทันได้จุดธูปเป็นแบบอึมครึมไปเบิด
ค่ะ
แปลกเด้อค่ะ ขี่รถมาจากกันทรลักษ์จนถึงสารคามจนถึงสิเข้าเขตบ้านบอนบ่มีฝนเลย
ค่ะ
บัดสิมีฝนมีเฉพาะอยู่อั่นเมืองบริเวณบ้านแพงที่น้ำจืดอื้อจืออยู่
โอ
หม้องอื่น้ก็บ่มีฝนบ่มีรอยเปียกเลยค่ะ
ย
แปลกบ่ ทั้งลมทั้งฝนทุกอย่าง
สุดยอดเลยค่ะ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย
แต่ตอนนี้จุดธูปให้เพิ่นก็แจ้งจ่างป่างออกแล้ว จอ แอล อี ดี ก็ติดแล้วค่ะ
ดีใจเนาะแม่เนาะซอยกันเด้อแม่เด้อซอยเพชรลำเพลินเฮา
ค่ะ ค่ะ พลังบวกกันค่ะ
ขาดแม่ตวงไม่ได้เลย
ค่ะ
เป็นแม่งานด้วยเอาวันนี้เกษียณแล้วเกษียณแล้วยิ่งมีเวลาเยอะ
ค่ะ จะได้ช่วยดูแลอยู
ตายเดินตามสายกับแม่พรเลยเนาะถ้ามีโอกาสไปน้ำเพิ่นได้ไปเลย
่ ค่ะ อ๋อไปไม่ได้ เพราะว่ามีภาระหลายอย่างอยู่ที่ร้าน
โอ
แต่ว่ามีแต่ส่งกำลังใจ
้
แล้วก็มีอะไรเข้ามาเตรียมก็จะบอกน้องตลอด ผ่านทางโซเชียลตลอดค่ะ
ขอบคุณแม่ ดีใจดีใจอ๋อพี่น้องมาเด้
ช่วยเหลือน้องตามส่ำกำลัง
อมาเด้อ พี่น้องมาเด้อพี่น้องบรรยากาศรอบๆอากาศปลอดโปร่งพี่น้องน้องๆกำลังแต่งตัวเด้อค่ะนี่เอาหลังเวทีเฮาก็ยิ่งใหญ่อลังการพี่น้องน้องๆกำลังแต่งตัวเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเด้อพี่น้องเออเต้นเต้นละเต้นเต้นละเต้นของผู้ใดของมันพี่น้องอ่า ฟ้าวมาฟ้าวมาพี่น้อง ซอยกันเด้อผู้ใดบัตรเข้ากลุ่มก็ซอยซื้อบัตรเด้อซอยกันเอาแม่
ซอยกันเนาะค่ะ เป็นมาบ่ได้ก็ซื้อบัตรซอยกันเด้
แม่นค่ะเอาแม่ตวงปิดคลิปให้แหน่บัดเอาสิปิดคลิป
อ
ปิดคลิปให้แหน่เออ
ค่ะ อ่าฝากถึง เอฟ ซี บ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี บ้านพลังบวกเพชรลำเพลินหรือว่า
ค่ะ
เอฟ ซี จากวงบ้านฮักหลังอื่นๆนะคะจังใดก็เป็นมือเปิดวงของเพชรลำเพลินฤดูกาลที่สามเนาะค่ะ
มื้อที่สองอะแม่เนาะ ค่ะค่ะใช่
พอมื้อนี้วันที่สองตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ค่ะ
ก็ขอกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องทั่วประเทศทั่วโลกนี่แหละค่ะเนาะ
ค่ะ
ส่งกำลังใจบวกๆแล้วก็ซอยซื้อบัตรแล้วก็สนับสนุนเพชรลำเพลินของเฮาไปให้โด่งให้ดังซอยอุ้มซอยชูซอยพักซอยดันให้เจริญรุ่งเรืองเด้อค่ะฝากแน่เด้
ค่ะจ้าพี่น้องเด้อ
อ บ้านฮักทุกหลังทุกหลังทั่วประเทศนั่นแหละค่ะทั่วโลกเนาะค่ะเนาะ
จ้าจ้า จ้า ค่ะค่ะขอบคุณหลายๆ
ซอยกันเด้อค่ะมื้อนี้เพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ก็คือที่เฮาขายบัตรหรือว่าที่พ่อแม่พี่น้องให้มานี่บ่เอาไปไสเด้อค่ะมาซื้อกับข้าวกับน้ำให้ลูกในวงเขากินแล้วก็มาต่อเติมเวทีมาซื้อขนนกมาซื้อนั่นนี่คือเอามาหมุนบริหารจัดการในวงตลอดค่ะ
โอ้ดีค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ โอ้
ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์จากเอฟ
ขอบ ได้ขอบคุณเด้อค่ะขอบคุณนะพี่น้องคลิปนี้เด้อสิไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะขอบคุณหลายๆขอบคุณ
ซีทุกๆคนที่ช่วยเหลือเนาะค่ะ
เอฟ ซี นะคะที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่สุนิสา
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมเด้อเพชรลำเพลินเฮาต้องซอยๆกันเด้อพี่น้องเด้
ค่ะ ค่ะ
อค่ะอ้าวคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ